สวัสดีครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ มื้อนี้หลังจาก ให้อาหารหมูอาบน้ำให้หมูเสร็จนะครับ แต่ว่ามีมีอีกอาชีพหนึ่งคือ เฮ็ดมันครับมันสำปะหลัง มื้อนี้มาตัดลำครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกลำไปเฮ็ดพันธุ์อีก ที่ต่อไปครับ ว่าเราก็ เลือก วิธีเลือก เลือกลำมันนะครับ ถ้าเป็นลำถ้าให้มัน คือว่าให้เป็นแม่แม่พันธุ์ต่อไปครับให้เป็นพันธุ์ หนึ่งคือ นี่ครับ คอให้มันทีๆครับ ตาทีๆ แล้วก็จะบ่เป็นเชื้อรานะครับ เบิ่งดีๆ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง ใส่ในมันจะมีอมน้ำ แต่ว่าขาถ้าถ้าบ่อมน้ำ ถ้าเป็นขาวๆ คือโฟมอย่าเอาครับอย่าเอาข้างในเดี๋ยวมันจะบ่เกิด มื้อนี้มากันสี่คนครับ ฝั่งนั้นสอง ในท้องผู้หนึ่งครับ กับมือกล่องมือกล่องกับคนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเป็นครับมือกล่อง เดี๋ยว ถ้าเบิ่งตอนไถครับให้มัน ถ้าเบิ่งตอนหัวเป็นหัวสีหัวดีบ่
ผู้ใดลุ้น
แต่ว่าปีนี้ก็ราคาดีอยู่ครับแต่ คือสิบ่ได้เฮ็ดมันแห้งนะครับ สิได้ขายหัวครับ ช่วงนี้ก็สองบาทครับขายหัว เฮ็ดไปเรื่อยครับแดดอ่อนช่วงนี้ก็ เวลานี่ก็ คือสิแม่นสิบเจ็ดนาฬิกาครับ ใกล้สิ ค่ำสิมืดแล้วครับ เราก็เฮ็ดแต่ตอน มัน ห่มๆนี่ครับยามแดดเราก็ เฮ็ดอย่างอื่นไปก่อน พอละ
สู้แดดบ่ได้ค่ะ